ทำไมท้องฟ้าถึงสีฟ้า เคยสงสัยกันไหมครับ ผมเคยสงสัยนะ ตอนเด็กๆ ชอบถามพ่อว่า พ่อพ่อทำไมท้องฟ้าไม่สีเขียวเหมือนต้นไม้ล่ะ พ่อก็ขำแล้วบอกว่า เดี๋ยวพ่อเล่าให้ฟัง เรื่องมันเริ่มจากแสงอาทิตย์เนี่ยแหละครับ แสงที่เราเห็นว่าขาวๆ จริงๆ แล้วมันประกอบด้วยสีรุ้งทั้งหมดเลยนะ ทีนี้พอแสงเดินทางผ่านชั้นบรรยากาศของโลก ไอ้เจ้าสีต่างๆ มันก็กระจัดกระจาย เพราะไปชนกับโมเลกุลของอากาศ แต่สีฟ้ากับสีม่วงเนี่ย ตัวเล็กกระจายตัวเก่งกว่าเพื่อน ทีนี้ทำไมเราเห็นฟ้าสีฟ้าไม่ใช่สีม่วงล่ะ ก็เพราะว่าดวงอาทิตย์ปล่อยแสงสีฟ้าออกมามากกว่าแสงสีม่วงไงล่ะครับ แถมตาเราก็ไวต่อแสงสีฟ้ามากกว่าด้วย พอเข้าใจกันแล้วใช่ไหมครับ สรุปง่ายๆเลยนะ ท้องฟ้าสีฟ้า เพราะแสงอาทิตย์ประกอบด้วยสีรุ้ง แล้วแสงสีฟ้ามันกระจายตัวได้ดีกว่าสีอื่นในชั้นบรรยากาศของเรานั่นเอง เจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะ